เราจะมาดูดวงความรักประจำวันอังคารที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ คำทำนาย ไม่ตรงกับท่านใดก็อย่าไปนอยไปเครียดนะคะ ปล่อยผ่านไปนะคะ เพราะมันเป็นคำทำนายในแต่ละวันนะคะ ใครมีปัญหาอยากปรึกษาหารือหรือดูดวงนะคะ คนละข้อนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปมานะคะ แม่ขุนทองจะเช็คดวงให้นะคะ เริ่มกันเลยนะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ได้ไพ่เอ่อ Hermit นะคะ เป็นไพ่ เป็นไพ่ฤาษีนะคะ ก็ถือว่าความรักของคุณนะคะ อาจจะพบรักกับคนที่มีอายุมากกว่าเราเยอะนะคะ สิบปีขึ้นไปอย่างนี้นะคะ หรือเป็น พบรักกับคนที่เป็นอาชีพทางการแพทย์อย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือพบรักกับคนในเครื่องแบบนะคะ ทหารตำรวจอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นความรักที่อาจจะพบเจอกันยาวนาน หรือเป็น หรือความรักจากการ เรียนกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆอย่างนี้นะคะ หรือเป็นเพื่อนบ้านหรือผู้หลักผู้ใหญ่ชักพานำพามาให้เรานะคะ หรือพบรักกับคนต่างชาตินะคะ บางคนอาจจะแต่งงานแต่งการไปอยู่ต่างประเทศแล้วนะคะ หรืออาจจะไปไปมาๆนะคะ อย่างนี้ก็นะคะ ก็ถือว่าเป็นความรักที่ราบรื่นไม่ได้หวือหวาอะไรนะคะ แต่มีความมั่นคงนะคะ คนที่เป็นโสดนะคะ บางคนก็ครองตัวเป็นโสดมานะคะ หรือไม่เคยมีแฟนเลยนะคะ แต่อยู่ๆนะคะ ก็อาจจะมีเพื่อนเก่านะคะ หรือคนรักเก่าๆที่แอบชอบเราอย่างนี้นะคะ ก็หวนกลับมาทักทายเราอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่ามันอยู่ที่เจ้าชะตานะคะ ว่าจะเลือกไหม แต่แรกๆนะคะ แม่ขุนทองก็แนะนำว่าให้เลือกคบเป็นเพื่อนก่อนนะคะ ค่อยๆพัฒนาเอานะคะ ไม่ต้องใจร้อนนะคะ หรือบางคนอาจจะพบรักกับคนต่างชาตินะคะ ในโลกออนไลน์นะคะ หรือพบรักกับคนในเครื่องแบบนะคะ ทหารตำรวจนะคะ พบรักกับคนที่มีอายุแตกต่างกันมากนะคะ เช่นเป็นสิบปีขึ้นไปนะคะ หรือแก่กว่าเราเยอะๆนะคะ หรืออายุน้อยกว่าเราเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นความรักที่แล้วแต่เจ้าชะตาจะเลือกนะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ ได้ไหว้ได้ไพ่ Lovers นะคะ เป็นรักสามเศร้าของเราสามคนนะคะ ก็ยังวุ่นวายต่อเนื่องนะคะ เอ่อ คนรักของเราก็เหมือน เอ่อ ไป รักกับคนอื่นนะคะ ทำให้เราเจ็บปวดนะคะ ต้องรอคอยตลอดเวลาเลยนะคะ เอ่อ คนวันอังคารนี้มีปัญหาต่อเนื่องนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ แต่ถ้า เอ่อ แม่ขุนทองคิดว่าถ้าบางคนที่เข้มแข็งนะคะ อาจจะมีปัญหาแบบนี้ก่อนหน้านั้นมาแล้วนะคะ ณ ปัจจุบันนี้อาจจะกลับมาคบกันนะคะ กลับมารักกันเช่นเดิมนะคะ เข้าอกเข้าใจกันแล้วก็ได้นะคะ หรือบางคนนะคะที่ครองตัวเป็นโสดนะคะ ก็อาจจะพบรักกับคนที่น่ารักนะคะ ดูแลเอาใจใส่ดีนะคะ เข้ามาคบหาเรานะคะ แต่เขาก็อาจจะมีพันธะอยู่แล้วนะคะ หรือเป็นคนที่มีใครอยู่แล้วนะคะ พอเรามารู้ทีหลังนะคะ มันก็อยู่ที่เจ้าชะตานะคะ ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ ถ้าสบายใจนะคะก็คบต่อไปนะคะถ้ารับไม่ได้นะคะมันก็ต้องถอยออกมานะคะมันอยู่ที่เจ้าชะตานะคะว่าอยู่เป็นไหมอย่างนี้นะคะมันตอนนี้มันก็มีภาวะแบบนี้นะคะต่อต่อไปเดี๋ยวพูดคุยกันได้นะคะเดี๋ยวทุกอย่างก็จะลงตัวเองนะคะไม่ว่าเราจะจากกันหรือเราก็คงสถานะไว้แค่เพื่อนอย่างเงี้ยนะคะ คนเกิดวันพุธค่ะได้ไพ่จัสติกนะคะก็ถือว่าช่วงนี้นะคะความรักก็ถือว่าเอ่อก็ราบรื่นดีไม่ค่อยมีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะเป็นช่วงที่เหมือนเราเอ่อลักษณะว่าความรักเป็นช่วงที่เหมือนช่วงนี้อาจจะจัดการธุระนะคะบางคนนะคะอาจจะมีแผนที่มั่นหมายแต่งงานนะคะอาจจะทำเรื่องอยู่นะคะเอ่อติดต่องานอะไรอย่างเงี้ยนะคะติดต่อที่จะจัดงานแต่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็วุ่นวายพอสมควรนะคะ ก็ถือว่าลงเอยกันดีนะคะสำหรับคนที่จะมีแผนมั่นหมายแต่งงานนะคะหรือบางคนนะคะอาจจะเป็นลักษณะว่า มีความรักเข้ามาแล้วก็เป็นรักที่เราต้องเลือกนะคะว่าเราจะเลือกใครนะคะจะเลือกใครดีอย่างเงี้ยนะคะที่เขาจะอกเข้าใจกันนะคะอยากทำให้มันถูกต้องสักทีนะคะไม่อยากคาราคาซังอย่างนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีที่ควรตัดสินใจนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะก็ถือว่า ครองตัวเป็นโสดมานะคะก็อาจจะมีคนเข้ามา รักใคร่เรานะคะเอ่อเข้ามาทำความรู้จักเราในแบบที่เรารู้นะคะว่าไม่ใช่เพื่อนธรรมดานะคะอยากมาเป็นแฟนเรานะคะเพราะฉะนั้นอาจจะมาพร้อมกันหลายคนนะคะทำให้เราต้องเลือกนะคะแม่ขุนทองแนะนำว่าให้คบทุกคนเป็นเพื่อนก่อนนะคะคนที่คุณสนใจคุณอาจจะไม่ได้คบก็ได้อย่างเงี้ยนะคะก็ต้องรอดูไปนะคะค่อยๆมันอยู่ที่การต้องใช้เวลาในการคบคนนะคะบางคนเรามองรู้น่าสนใจนะคะพอคบคบไปแล้วอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะบางคนเรามองว่าแบดนะคะพอคบไปนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่น่ารักนะคะที่คลิกกับเราได้เข้าใจเราอย่างนี้ก็ได้นะคะมันอยู่ที่การคบหาค่อยๆคุยกันไปนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ ได้ไพ่ The Star นะคะถือว่าความรักช่วงนี้นะคะก็เป็นความรักที่ดีของคุณนะคะ The Star ก็สุขสมหวังดี happy ดีนะคะ ไปเที่ยวไปไหนมาไหนช้อปปิ้งนะคะไป ดูหนังฟังเพลงกันนะคะอยู่ในช่วงที่ โรแมนติกนะคะมีความสุขอะไรอย่างนี้นะคะหรือบางคนที่เป็นโสดนะคะอาจจะครองตัวเป็นโสดอยู่กับเพื่อนฝูงอยู่กับครอบครัวนะคะก็ happy ดีนะคะไม่ได้ต้องการอะไรอย่างนี้นะคะแต่อยู่ๆนะคะก็อาจจะมีคนรักเก่าๆนะคะหรือเพื่อนเก่านะคะสมัยเรียนนะคะมาแสดง ความชัดเจนในเรื่องของการอยากเข้ามาคบหาเป็นแฟนนะคะเพราะฉะนั้นคุณก็อยู่ที่เจ้าชะตานะคะว่าจะเลือกไหมนะคะอันดับแรกก็คงต้องคงสถานะไว้ที่เพื่อนไปก่อนนะคะค่อยๆคบหาไปนะคะ ถ้าดูแล้วเราอยากมีแฟนจริงๆก็ค่อยคิดอีกทีนะคะว่าเอ่อเราจะคบเป็นเพื่อนหรือเป็นแฟนนะคะค่อยๆเลือกเอานะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ ได้ไพ่ Magician นะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก่อนหน้านั้นคุณอาจจะพบเจอกันในแบบที่ไม่คาดฝันนะคะ เจอกันใน WhatsApp เจอกันในแอปอะไรต่างๆนะคะ ก็ถือว่าในโลกออนไลน์ ซึ่งดูแล้วมันไม่ใช่ความจริงนะคะ อาจจะโกหกไปมานะคะ อยู่ดีก็คุยกันคลิกกันได้อะไรอย่างนี้นะคะ เจอหน้าเจอตาคบหากันจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ก็ถือว่าแบบไม่คาดฝันนะคะ หรือบางคนก็พบเจอความรักจากการเดินทางนะคะ เจอกันโดยบังเอิญ หรือเพื่อนฝูงแนะนำให้มาเจอกันอย่างนี้นะคะ หรือเพื่อนของเพื่อนอะไรต่างๆนะคะ ก็คบกันจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ เป็นลักษณะว่าคนที่คบหาเรานะคะ เป็นคนชอบตื้อนะคะ ตื้อเท่านั้นที่ครองโลกนะคะ จนเราใจอ่อนแล้วก็คบหาก็น่ารักดีอย่างนี้นะคะ สำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ คุณก็จะพบรักนะคะ แบบที่ไม่คาดฝันนะคะ พบรักโดยบังเอิญ ไม่ว่าจากการเดินทางหรือในโซเชียลอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ค่อยๆดูไปนะคะ ค่อยๆศึกษากันไปนะคะ ค่อยๆหาที่มาที่ไปที่มาที่ไปอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องไปใจร้อนนะคะ เดี๋ยวจะเจอคนที่ไม่ใช่หรือเจอคนไม่ดีเอานะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ ได้ไพ่พระราชานะคะ ไพ่ไพ่ Emperor นะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วก็ถือว่ามีความมั่นคงนะคะ ทั้งเรื่องการงานเรื่องฐานะนะคะ เขารักเราแบบจริงใจนะคะ หรือบางคนก็อาจจะคบกันตั้งแต่สมัยเรียนแล้วนะคะ จนถึงปัจจุบันนี้ หรือบางคนก็อาจจะแต่งงานแต่งการ มีแผนมั่นหมายแต่งงานอย่างนี้ก็ได้นะคะ ที่จะใช้ชีวิตคู่ด้วยกันนะคะ คุณอาจจะพบรักนะคะ กับคนต่างชาตินะคะหรือข้าราชการระดับสูงนะคะ หรือคนในเครื่องแบบอย่างนี้นะคะ เจ้าของกิจการนะคะ คนที่มีฐานะดีอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าความรักก็ราบรื่นดีนะคะ สำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ อาจจะเจอคนนะคะที่ full option นะคะ เข้ามาดูแลเราแบบจัดเต็มนะคะ แต่เราก็ต้องให้สืบเสาะหาดีๆนะคะ ว่าเขามีใครไหมนะคะ ก็ค่อยๆระวังตัวคบเป็นเพื่อนไปก่อนนะคะแต่เขาดีแน่นอนนะคะ ดูแลเรานะคะ แต่มันสถานะแบบไหนแค่นั้นเองนะคะ ถ้าคุณ รับไม่ได้กับการที่เขามีใครคุณก็ต้องถอยออกมาเป็นแค่เพื่อนนะคะ ก็ค่อยๆดูไปนะคะกับสถานะนะคะ แต่เข้ามาในแบบที่จัดเต็มแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนต่างชาติหรือคนในเครื่องแบบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ได้ไพ่เจ้าหญิงนะคะ ถือว่าความรักของคุณนะคะ ช่วงนี้ก็สมบูรณ์พูนสุขดีนะคะ บางคนก็อาจจะมีแผนมั่นหมายแต่งงานในเร็ววันนี้นะคะ ใช้ชีวิตด้วยกันอย่างนี้นะคะ หรือบางคนก็อาจจะแต่งงานแต่งการไปแล้วนะคะ หรือรอคอยข่าวของการตั้งครรภ์นะคะ คุณก็จะมีข่าวดีเข้ามาแล้วนะคะ เด็กก็จะนำโชคนะคะ ลูกของคุณมาเกิดนะคะ ก็จะได้เด็กนำโชคนะคะ ถือว่าครอบครัว สมบูรณ์นะคะ มีทั้งพ่อแม่ลูกอย่างนี้นะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ คุณก็เป็นโสดมายาวนานนะคะ อยู่ๆก็มีผู้หลักผู้ใหญ่หรือเพื่อนฝูงนะคะ แนะนำคนดีๆมากๆนะคะ มาให้เรานะคะ มีความชัดเจนที่จะคบหาเรานะคะ ยังไงก็มีแผนที่จะมั่นหมายแต่งงานในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ ถือว่ามีความสุขสมหวังในเรื่องของความรักนะคะ คำทำนายจบลงไปแล้วนะคะ แม่ขุนทองกลับขอบพระคุณทุกๆท่านที่ติดตามแม่ขุนทองตลอดมาค่ะ สวัสดีค่ะ